อยู่ อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมอย่าพึ่งหนีไป อะไรวะ
อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหม อย่าเพิ่งหนีไป
ใช่พี่เดบางทรายหรือเปล่าครับ โอ้โห อะไรอีกเนี่ยไอ้น้องชาย พี่เดบางทรายอะไรอีก นี่มันบินบาลยอง โอ้โห ดูหนวด เหมือนพี่เดบางทรายตรงไหนเนี่ยหนวดก็ไม่ได้ปัน ผมก็ไม่ได้ยาว โอ้โห เซ็งเลยไม่อยากจะถ่ายคลิปเลย
อยู่ตรง
อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหม
นี้ นานๆได้ไหม อย่าเพิ่งหนีไปให้ฉันต้องตรม เธอจะไปฉันคงคืนคงคง คงต้องนอนสมเหมือนคนหมดแรง
เหมือนคนหมดแรงแฮ่ โหน้องชาย เนี่ยมึงเดบางทรายกูต้องไป search หาคือใครโอ้ยแล้วก็ต้องไปนั่งร้องเพลงเขาอีก ปะโท เดบางทรายก็เดบางทราย โอเค <coughs> เดี๋ยววันนี้นะพี่เดบางทรายเอ้ยพี่มินบาลยองจะโชว์ท่าแผ่นแล้วก็ร้องเพลงของพี่เดบางทรายให้ดูเป็นแผ่นแบบมือชิดแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวเก่งข้างเลยแล้วก็โชว์ร้องเพลงพี่เดบางทรายให้ดูเดี๋ยวทวนก่อนพึ่งพึ่งท่องเพลงเข้ามาเลย อยู่ตรงนี้เอาเอาเอาเนื้อธรรมดาดีกว่า อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมอย่าพึ่งหนีไปให้ฉันตอมตม เธอจะไป ฉันคงคืนคม คงต้องนอนตมเหมือนคงต้องนอนสมเหมือนคนหมดแหละเออใช่นี่แหละมา โอ้เดบางทรายอีก็ต้องไปนั่ง search หาดูว่าโห อะไรเนี่ยชื่ออะไรนะชื่อเฟซว่ายูนไอยูนโอ้โห มินบายองดูด้วยนะเนี่ยแต่แต่แต่จะร้องเพลงเดบางทรายให้ โชว์เลย อยู่ อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมอย่าพึ่งหนีไป อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมอย่าพึ่งหนีไป อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหม อย่าพึ่งหนีไป เฮ้ยผมลืมเนื้อแล้วอ่ะทุกคน อยู่ตรงนี้ โอ้โหแพนทีเดียวหมดแรงเลยเฮ้ยแพนทีเดียวลืมเนื้อเลย เมื่อกี้ยังร้องได้อยู่เลย แล้วทำไงวะเนี่ย ผมเลยไปต่อไม่เป็นเลยทุกคน อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมอย่าพึ่งหนีไป ฉันตอนโตโอเค จำได้แล้วจำได้แล้ว มามามาเซตสองทุกคน มามาเซตสองเนี่ยเอาสักพี่ลืมเลย เสียงภาคกลางมาเลยโอ้โหไม่ได้เลยยูนยูนดู เอาไหมเซตสองอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมอย่าเพิ่งหนีไปให้ฉันต้องทม เธอจะไปฉันคงคืนคมคงต้องนอนสมเหมือนคนหมดแรง เฮ้ยเฮ้ยยูน ยูนเล่นกูแล้ว สรุปบินบาระยองนะไม่ใช่เดบางสาย แค่นี้โอ้อยู่เนย
อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหม อย่าเพิ่งหนีไปให้ฉันต้องตรม เธอจะไปฉันคงคืนคงคม คงต้องนอนสมเหมือนคน